ทอดเผื่อด้วยค่ะ สองฟองค่ะแม่ครู สุฟองหนึ่ง แม่ครูฟองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สองฟองค่ะ อยากกินไข่ดาว เดี๋ยวนะคะ เอาไอ้นี่เหล็กย่างใกล้ๆเตาก่อน เพราะว่ามันจะไม่สุก ไม่ดูเฉยๆ จะทานด้วย <laughs> โอเคนะคะ เปิดกล้อง ขนาดทอดไข่ดาวนะพี่สุ พี่บอสยังไม่เดือดเลยไฟนะ ดู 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 ดูกระทะ อย่างนี้เราจะให้สื่อไว้ใจได้ไง ดู <laughs> มาดูกระทะ แล้วก็หาว่าสุเป็นเมียน้อยเมียหลวง กระทะนี่แหละเมียน้อย เมื่อกี้นี่เอาใบผักลงจวดจวดเลยนะพี่วัน จวดแล้ว เอาใบผักลงเมื่อกี้นี่ <laughs> นั่นไงกำลังเดือด เดือดสวยนะ <laughs> เตรียมตัวเลยบอส บอสคืนนี้บอสเตรียมตัวเลย ไม่ต้องนอนเลย คึกคืนแน่ บอสไม่ได้นอนเลยคืนนี้ คึกคืนแน่ เนาะพี่วันเนาะ บอกบอสเตรียมตัวเลย ทอดไข่ดาวยังไงให้สวย มาดูนะคะ บอสไม่นอนแน่คืนนี้ ถ่ายแล้ว ถ่ายอยู่ค่ะ เอาอีกเครื่องถ่ายอยู่ด้านโน้นน่ะ เอาอีกเครื่องเปิดอ่าน โอเคนะคะ ไม่ชอบสุกมากนะคะ พอดีพอดี ผลสุดท้ายเราก็ได้กินไข่ดาว ถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้ไข่ดาวกระทะไฟฟ้า หอมถึงพิษณุโลกเลย แม่ครูว่า กดไฟก่อนนะคะ อยู่กับครัวมันไหน อยู่กับครัว เดี๋ยวเอาของขยับไปไว้ตู้ข้างหลังก่อน ขยับไปไว้ตู้ข้างหลังก่อน รู้ไหมว่าอะไรนี่ ข้าวผัด